สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่เด้อค่ะ มื้อนี้ตื่นเช้าค่ะ เช้าเติบเช้าคักเลยค่ะ ก็บ่ทันได้มีผู้ใดตื่นอยู่เด้อค่ะ ภารกิจตื่นมื้อนี้ก็มาส่งนี่ค่ะ พ่อใหญ่กำนันค่ะ ลุงกำนัน ส่งลุงกำนันไปตามล่าหาฝัน ส่งลุงกำนันไปกู้ชาติค่ะ ส่งลุงกำนันไปเฮ็ดงานเด้อค่ะ ออกแต่เช้าค่ะตีสี่ ไปเทื่อนี้ก็ท่าพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งก็พู้นเด้อค่ะ ต้นเดือนหน้าเดือนพฤศจิกาเลย ถือว่าเป็น rare item ของครอบครัวเราเด้อค่ะ ลุงกำนันนี่ เป็นของหายากไปเลยค่ะ โดนโดนได้พ้อกันเทื่อหนึ่ง จั่งซี้ล่ะค่ะ ชีวิตเนาะค่ะ ต้องต่อสู้กันไป ลุงกำนันก็ทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวอย่างเต็มที่ค่ะ หาอยู่หากินให้ครอบครัว ให้ลุงเดินทางโดยปลอดภัยเด้อค่ะ ก็ยังเช้าอยู่เนาะค่ะ ว่าสิกลับเข้าไปนอนต่ออีกจักหน่อยก่อน อากาศก็สิหนาวหนาวเย็นเย็นเด้อค่ะมื้อนี้ ตื่นมาอีกเทื่อหนึ่งก็สวยเติบแล้วเด้อค่ะ ได้ยินเสียงสองสาวเพิ่นจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กอยู่ทางนอกค่ะ ฟ้าแจ้งจ่างป่าง แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลยค่ะ มาลอยส่องเบิ่งนี่ค่ะ เอื้อยผู้ใหญ่
มาม่าพิซซ่า
น้องหิวข้าวว่าซั้นแม่บ่ทันได้ตื่น
แต่มันไม่เหมือนพิซซ่าแต่แผ่นสีก็ค่ะค่ะ
ออกมาหาแนวให้น้องกินก่อนค่ะ
นี่ได้แล้วแผ่นหนึ่งนะคะ
คนเก่งอีหล่าผู้รู้เนาะค่ะหาแนวอยู่แนวกินให้น้องเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลดค่ะ
เราต้องมานี่ร้อนร้อน
น้องเพิ่นก็กินนำเอื้อยได้เบิดล่ะค่ะ อือหือ
แล้วก็พริก
อือหือ
มันก็จะกรอบๆนะคะกินกับซอสมะเขือเทศหรือว่าพริกน้ำปลาได้หมด
นะคะ อืม
นี่นะคะ
อืม
เดี๋ยวเราให้ดูวิธีทำ
อืมทำทำให้ใครคะ
ทำให้น้องสาวค่ะ แต่ก็ทำนานแล้ว แล้วก็นี่เราก็ใส่ไข่ลง หรือว่าจะใส่แบบอะไรก็ได้นะคะ
พูดดังๆค่ะ
ค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ลงนะคะ
<laughs>
แล้วก็มาม่า มันจะ feel แบบมาม่าชุบไข่อะไรอย่างงี้ค่ะ แต่มันจะ advance นิดนึง น้ำมันเราใช้เป็นพริกน้ำมันของมาม่านะคะ แล้วก็มีน้ำมันพืชด้วยค่ะ
อืม
นิดนึง จะได้ไม่ติดกระทะมาทาทานะคะ เพราะว่า
นะคะ
ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าหิว
<laughs> น้ำลายไหลบ่
ใช่ค่ะ แล้วก็ให้มันสุกๆเลยนะคะ หรือว่าใครชอบนิ่มๆก็เอานิ่มๆก็ได้
ค่ะ
กลิ่นหอมมาก เราใช้เป็นเครื่องปรุงของมาม่าปรุงทั้งหมดเลยนะคะ เพราะเราปรุงเอง
ค่ะ
มัน <laughs>
<laughs> โอเค
ถ้าอยากให้เส้นมาม่ากรอบๆก็ให้มันเป็นสีเกรียมๆประมาณนี้นะคะ ออกน้ำตาลน้ำตาล อันนี้เราใส่ผักด้วยนะคะ เป็น เอ่อ แครอทค่ะ
มาเรียง
ยังค่ะ รอก่อน แล้วก็กระทะตัวนี้มันน่ารักมาก มันตัดให้ นี่มันก็จะประมาณนี้นะคะ หน้าตาน้อง
อืม
เอาน้องขึ้นไปวาง
โอเคขอบคุณค่ะเชฟ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะเชฟ
ขอบคุณค่ะ อุ๊ย ลืม ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เรื่องเหลือนะ เดี๋ยวทำเพิ่ม
อืม
เป็นไง มื้อนี้คือ
อร่อย
เป่าก่อน เป่าก่อน อืม อร่อยไหมคะ อร่อย อร่อย อืม ฝีมือ ฝีมือเอื้อย
สุดยอด
สุดยอด โอเค ไม่มีแม่ก็ดูแลน้องได้ตัวนี้ เนาะ หาอยู่หากินให้น้องได้ แม่ไม่อยู่ก็
แต่แม่ยุ่งยุ่ง
เออ หา แม่ไม่อยู่ก็หาให้น้องได้แล้วเด้อ โอเคค่ะ เก่งมากๆ ดูแลกันนะคะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อืม มันอย่างไรนะ
เร็วกำยิง
สิเบิ่งหวานบอล
ซิมเบิง อืม บำรุงกันเนาะ กลัวน้องจ่อย โอเค
สุดยอดค่ะ
ค่ะ เอากิน
กับกับอะไรอะแม่ ไม่มีกึบเหรอ
อืม เด็กน้อยเพิ่นก็หาอยู่หากินเพิ่นไปเด้อค่ะ ส่วนข้อยก็มาดังไฟค่ะ สิมาจี่ข้าวจี่ให้แม่ย่าเด้อค่ะ สวยแล้วเพิ่นก็บ่ทันได้กินข้าวเนาะค่ะ ก็เฮ็ดง่ายง่ายให้เพิ่นรองท้องก่อน คือเก่าค่ะ สิเฮ็ดจี่ข้าวจี่ทาไข่เนาะค่ะ อากาศหนาวหนาวจั่งซี้แม่ย่าเพิ่นก็มักเด้อค่ะ มักกินข้าวจี่ หอมหอมแซ่บแซ่บผู้เฒ่าเนาะค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายค่ะ เฮ็ดคือเก่าล่ะค่ะ ชุบไข่สองเทื่อเนาะค่ะ มาปิ้งให้เพิ่น ข้อยก็เมาขี้ตาเด้อค่ะ เฮ็ดไหม้ไปแหน่จักหน่อย เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ได้ส้มปลาน้อยให้เพิ่นนำเด้อค่ะ มื้อนี้แม่ย่าข้อยได้กินข้าวจี่กับส้มปลาน้อยค่ะ ส้มปลาน้อยแซ่บแซ่บ ข้าวจี่หอมหอมเนาะค่ะ มื้อนี้ออกสีเกรียมๆแหน่จักหน่อยค่ะ เพราะว่าไฟก็แรง ข้อยก็นอนบ่ทันได้ตื่นดีปานใด เดี๋ยวหาแนวกินเช้าให้แม่ย่าก่อนเด้อค่ะ นี่ก็คือภารกิจช่วงเช้าของมื้อนี้เด้อค่ะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ